สตาร์เกิล จี เป็นหนึ่งในกลุ่มผลิตภัณฑ์ สตาร์โก ที่พัฒนาโดยบริษัทมิตซุยเคมิคอลประเทศญี่ปุ่น ให้มีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงด้วยการออกฤทธิ์ดูดซึม โดยมีกลไกการทำงานเพื่อทำลายระบบประสาทของแมลง ทำให้แมลงเป็นอัมพาตและตายในที่สุด สตาร์เกิล จี เป็นพัฒนาการในขั้นที่ 3 ของสารในกลุ่มนีโอนิโคตินอยด์ที่คล้ายกับสารนิโคตินที่พบอยู่ในใบยาสูบทั่วไป จึงมีความเป็นพิษต่ำมากต่อมนุษย์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นก ปลา รวมไปถึงสิ่งแวดล้อม สตาร์เกิล จี เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในรูปเม็ดทรายขนาดเล็กสม่ำเสมอ สีทับทิม ออกฤทธิ์โดยดูดซึมผ่านทางราก เข้าสู่ต้นพืช แล้วเคลื่อนย้ายไปสู่ส่วนต่างๆของลำต้น ใบและยอด เพื่อกำจัดแมลงที่หลบซ่อนอยู่บนใบ ใต้ใบ หรือแม้แต่แมลงที่อาศัยอยู่ในดิน สตาร์เกิล จี มีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงได้มากชนิด เหมาะสำหรับพืชผักทุกชนิด โดยเฉพาะพืชผักเพื่อการส่งออก เช่น กระเจี๊ยบเขียว มะเขือเทศ พริก มะเขือพันธุ์ต่างๆ รวมไปถึงไม้ผลและไม้ดอก ไม้ประดับ เพื่อให้มั่นใจว่าประสิทธิภาพของ สตาร์เกิล จี ใช้ป้องกันกำจัดแมลงชนิดใด เหมาะสมต่อการนำมาใช้อารักขาพืชชนิดไหนบ้าง เพราะเหตุใด สตาร์เกิล จี จึงออกฤทธิ์พิชิตแมลงที่หลบซ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นเป็นเพราะกลไกการทำงานของ สตาร์เกิล จี ที่สามารถดูดซึมโดยผ่านทางรากพืช ขึ้นมาทางลำต้น ใบและยอด โดยที่ตัวสารจะถูกดูดซึมขึ้นไปตามส่วนต่างๆของพืช ดังนั้นหากมีแมลงศัตรูพืชที่หลบซ่อนอยู่ส่วนหนึ่งส่วนใด เช่น บริเวณใต้ใบ แมลงเหล่านั้นจะได้รับฤทธิ์ของ สตาร์เกิล จี เข้าไป ระบบประสาทในการทำงานของแมลงเหล่านั้นจะถูกทำลาย จนทำให้แมลงเป็นอัมพาตและตายในที่สุด สตาร์เกิล จี สามารถออกฤทธิ์คุ้มครองต้นพืชของเกษตรกรได้นาน 30-45 วัน จึงมั่นใจว่า สตาร์เกิล จี จะควบคุมปริมาณแมลงศัตรูพืชของเกษตรกรได้เต็มประสิทธิภาพ และที่สำคัญ สตาร์เกิล จี สามารถกำจัดแมลงมากชนิด ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้ง เพลี้ยจักจั่นฝ้าย แมลงหวี่ขาว เพลี้ยไฟ เพลี้ยหอย หนอนแมลงวันชอนใบ หนอนแมลงวันเจาะลำต้น ด้วงเต่าแตง หรือแม้แต่แมลงที่หลบซ่อนอยู่ในดิน เช่น มด ปลวก และเสี้ยนดินก็ตาม รวมถึงแมลงดื้อยาในกลุ่มอื่นๆได้ดี นอกจากนี้ สตาร์เกิล จี ยังกำจัดแมลงปากดูดที่เป็นพาหะของโรคต่างๆได้ดีเยี่ยม เช่น โรคใบหดในยาสูบ โรคเส้นเหลืองในกระเจี๊ยบเขียว โรคไวรัสในมะเขือเทศ โรคไวรัสในแตงกวา โรคไวรัสในแตงแคนตาลูป โรคไวรัสในมะละกอ และโรคไวรัสในพริกเป็นต้น